สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันแล้วนะครับ กับคลิปดีๆ เทคนิคดีๆ และสาระดีๆนะครับ ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆนะครับพอดีว่าคลิปเนี้ยผมอยากจะนำเสนอวิธีการส่งต้นไม้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับแพ็คไม้ส่งนะครับ เพียงแต่วิธีการเนี้ยเขานิยมมักจะทำเหมือนกับเวลาส่งต้นไม้ต้นเล็กๆถามผมนะผมว่าวิธีนี้มันก็เป็นวิธีที่ดีนะครับ หนึ่งเพราะว่าต้นไม้มันยังเล็กนะครับบางทีส่งทั้งกระถางพวกนี้ ต้นไม้เนี่ย มันก็ไม่หยุดการเจริญเติบโตครับพูดง่ายเพราะว่ารากมันก็ยังอยู่ในดินนะครับเนี่ยผมนะวิธีการเนี้ยถ้าผมแนะนำนะ ผมว่าแบบเวลาถ้าเราส่งต้นไม้ แนะนำว่าควรส่งเป็นประมาณแบบพวก EMS หรือส่งด่วนนะครับเพราะพูดง่ายครับไม่อยากให้ต้นไม้เนี่ยมันอยู่ในไปรษณีย์หรือแม้กระทั่งอยู่ในกล่องเนี่ยมันนานเกินไปนะพูดง่ายแพ็คปุ๊บส่งปั๊บเนี่ยอาจจะสัก 2-3 วันเนี่ยถึงมือลูกค้าเนี่ยผมว่ามันกำลังดีนะครับ ซึ่งอย่างวิธีการเนี้ยเห็นไหม บางใบเนี่ยมันก็จะเหลืองที่ผมบอกผมถึงไม่อยากให้แพ็คต้นไม้พวกนี้เวลาแพ็คเสร็จแล้วส่งไปเนี่ยให้ใช้เวลานานนะครับยิ่งถ้าเป็นพวกเขาเรียกว่าส่งไปรษณีย์ส่งธรรมดาเนี่ยมันจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ7 วัน 10 วันอะไรประมาณนี้ครับผมถึงแนะนำว่าถ้าจะทำพวกนี้นะครับส่งพวกนี้ให้เลือกวิธีส่งด่วนไปนะครับ 2-3 วันเนี้ยก็ถึงมือผมว่ามันจะปลอดภัยดีนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำให้ดูนะว่าจะแพ็คยังไง แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแกะอันนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าวิธีการทำอะไรประมาณแบบไหนนะครับ ผมอาจจะมีแปะลิงก์นะครับเผื่อเพื่อนๆท่านไหนสนใจสั่งต้นไม้เจ้านี้เขาแพ็คไม้ดีนะครับผมว่าการส่งทั้งกระถางเนี่ยมันเหมาะสำหรับแบบเวลาเราซื้อหรือว่าสั่งต้นไม้ต้นที่มันเล็กๆนะครับ มันจะได้ไม่หยุดการเจริญเติบโตนั่นเองนะครับ เพราะว่ารากมันก็ยังอยู่ในดินนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาแพ็คนะเราต้องมีวิธีการแพ็คนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไม้มันจะเสียหายนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเจาะแล้วก็ มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับว่าวิธีการทำเป็นประมาณแบบไหนนะครับ ซึ่งการส่งทั้งกระถางเนี่ยครับ ทำไมถึงต้องทำแบบนี้ฮะเพราะเวลาเราส่งทางไปรษณีย์ใช่ไหมครับเนี่ยมันอาจจะมีการคว่ำการพลิก หรือแม้กระทั่งแบบ เจ้าหน้าที่เขาโยนไปอย่างเงี้ยพูดง่ายๆก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องแพ็คที่ค่อนข้างแน่นหนาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาเปิดให้ดูนะครับง่ายพันทั้งกระถางบนและกระถางล่างนะครับ ยึดให้มันติดกันนะครับเนี่ย แล้วอุปกรณ์เนี่ยก็จะเป็นเนี่ยสกอตเทปเนี่ยครับประมาณแบบนี้ผมว่าอันนี้ใช้ดีครับ ผมใช้อันนี้บ่อยครับเวลาแพ็คไม้ส่งนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวแกะเพื่อนๆดูนะครับ การแพ็คไม้นี่สำคัญนะครับ นอกจากต้นไม้ที่สวยที่ผมชอบพูดไปหลายๆคลิปนะพูดง่ายมันต้องเดินทางนะครับถ้าไม่แข็งแรงเนี่ยกล่องกระถางมันจะเสียหายได้นะครับ ชุดนี้เป็นเขาแกะเมดูซ่านะครับ อยู่ในกระถาง 5 นิ้ว โอเค เปิดมาละ ก็จะได้ประมาณนี้ครับเนี่ย ดูต้นไม้ก็ปลอดภัยดีนะครับ เนี่ย ดูไม่เสียหายครับเนี่ย ผมว่าแพ็ควิธีการนี้ดีครับ เดี๋ยวเรามาแกะด้านในกันดูครับ วิธีการนี้ผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ทำแบบพวกต้นไม้ใหญ่ๆนะครับเพราะว่าต้นไม้ที่มันใหญ่ครับน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะครับแต่ถึงแม้สุดท้ายแต่ถ้าต้องทำเนี่ยผมว่าก็ต้องยึดดีๆนะครับพูดง่ายครับยึดตรงนี้ให้มันแข็งแรงนะครับไม้มันกระเด็นออกมาจากกระถางเนี่ยอันเนี้ยต้นไม้เสียหายแน่นอนครับเพราะฉะนั้นวิธีการยึดตรงนี้ต้องทำให้แข็งแรงนะครับ เนี่ยครับเนี่ยอย่างเนี้ยครับสกอตเทปเขาก็แปะเยอะมากเลยครับเนี่ย พูดง่ายสกอตเทปแปะตรงเนี้ยยึดเพื่อให้มันยึดอยู่กระถางนะครับเพื่อไม่ให้สกอตเทปเนี่ยมันหลุดออกจากกระถางนะ โอเคเดี๋ยวแกะดูข้างในอีกนิดนึง ต้นไม้บางทีผมก็ขายบ้างนะครับบางทีผมก็ซื้อบ้างนะครับสลับสลับกันไปนะไม้บางทีครับถ้าเราขายครับแต่บางทีเราผลิตไม่ทันอย่างเงี้ยครับเราก็อาจจะต้องซื้อบ้างนะใครสวยผมก็สั่งครับอย่างของท่านเนี้ยผมก็สนิทกันเพียงแต่ว่าที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้ผมอยากให้แนะนำว่าแบบเวลาเราส่งเนี่ยอยากให้ส่งเป็นแบบพวกของด่วน EMS อะไรเงี้ยเพราะว่ามันแค่ 2-3 วันมันก็ถึงมือลูกค้าครับพูดง่ายครับถ้าถึงเร็วไม้มันก็ยิ่งปลอดภัยครับเนี่ยเพราะถ้าอยู่นานๆเนี่ยนะอย่างต้นเนี้ยครับบางใบมันก็เริ่มเหลืองแล้วแต่นี้ก็ไม่เป็นไรครับใบเหลืองร่วงก็ไม่เป็นไรครับแล้วเดี๋ยวใบใหม่มันก็จะแตกออกมานะครับ เนี่ยผมว่าดูรวมๆเนี่ยมันก็ดูปลอดภัยดีนะครับเพื่อนๆหลังจากนี้ปุ๊บผมก็ออกไปลุยแดดรดน้ำได้เลยนะครับเนี่ยพูดง่ายครับไม้มันก็ไม่ชะงักครับไม้มันก็เจริญเติบโตไม้มันก็กินอาหารได้ปกติครับเนี่ย ผมว่าวิธีการนี้ดีเพียงแต่ว่าเราควรจะทำต้นไม้ต้นที่มันเล็กๆเพราะว่าถ้าต้นใหญ่มากถามว่าทำได้ไหมทำได้เพียงแต่ว่าวิธีการเวลาแพ็คเนี่ยเราก็ต้องแพ็คให้มันแบบแน่นหนาแน่นหนาให้มันดูแข็งแรงนะครับแข็งแรงมันหมายถึงไงเนี่ยครับก็ช่วงจังหวะตรงนี้ที่ผมบอกครับ มันต้องแข็งแรงครับเนี่ยสกอตเทปต้องแปะให้แน่นเลยพูดง่ายครับล็อกดินอ่ะไม่ให้มันกระเด็นออกมาจากกระถางเพราะผมว่าอย่างเงี้ยเพราะต้นมันเล็กนะครับน้ำหนักมันไม่เยอะ วิธีการแพ็คเนี่ยก็ที่อย่างที่ผมบอกในที่แนะนำไปนี่แหละครับ เวลาส่งทั้งกระถางก็ต้องค่อนข้างที่แบบดูความเรียบร้อยนะครับเพื่อความปลอดภัยของต้นไม้นั่นเองนะครับเพื่อนๆท้ายเนี่ยมันก็ต้องมีฝาครอบเห็นไหม ครอบที่แบบที่มันพอดีกับต้นไม้นะครับพูดง่ายครับเพื่อไม่ให้กิ่งใบพุ่มมันเสียหายนะครับเนี่ยแล้วเราก็ครอบ สุดท้ายนะครับเราก็ใช้สกอตเทปเนี่ยแปะพันรอบ แปะด้านข้างก่อนรอบหนึ่งแล้วก็พันจากด้านบนเนี่ยสี่มุม ยึดจากกระถางข้างบนกับกระถางข้างล่างให้มันอยู่ด้วยกันนะครับพูดง่ายเพื่อความปลอดภัยและเพื่อความแข็งแรงนั่นเองครับว่าแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ คลิปนี้ผมก็แค่อยากมาแนะนำว่ามันก็มีวิธีการส่งต้นไม้ที่เรียกว่าส่งทั้งกระถางด้วยผมว่าวิธีการนี้ดีเพราะว่าต้นไม้มันไม่หยุดชะงักนะครับไม้มันก็ยังอยู่ในดินไม้มันก็ยังกินอาหารได้ปกติเห็นไหมเนี่ยพอผมถอดออกมาเห็นไหมเนี่ยต้นไม้มันก็สภาพปกติดีพอหลังจากนี้ผมก็ออกไปตากแดดไปลุยแดดรดน้ำปกติถ้าเพื่อนๆสนใจอ่ะเดี๋ยวผมอาจจะมีแปะของคลิปเนี้ยว่าผมสั่งจากสวนไหนนะครับคลิปนี้ผมก็จะจบประมาณเท่านี้นะเหมือนเดิมครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กำลังใจให้ผมนะครับเพื่อที่ว่าผมจะได้หาเนื้อหาและสาระดีๆอะไรมาฝากเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ